สวัสดีครับวันนี้ น้าเล็กพาเดินชม สวนป่านะสวนป่าตะเคียนที่ มีเห็ดกันเยอะๆแหละช่วงนี้เห็ดมันหมดนะเพราะว่ามันเริ่มแล้งแล้วนะ รอฝนชุดใหญ่นะถ้าฝนมาก็คิดว่า น่าจะ มีเห็ดกันออกเรื่อยๆนะ เพราะว่าเห็ดละโงกน่าจะประมาณสัก3ชุดนะแต่เห็ดแดงเนี่ยหลายชุดนะหลาย นะมีเรื่อยๆเห็ดแดง เห็ดละโงกก็โอ้เห็ดเพาะก็ยัง น่าจะมีอีกสักชุด2ชุดนะ รอดูกันนะ วันนี้น้าเล็กจะพาไป ดูอีกมุมหนึ่งนะที่มันไม่ใช่เห็ดอ่ะมันจะเป็นอะไรนะ ไปดูกันนะ
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
เนี่ยแหละป่าตะเคียนก็ปลูกไว้กันเป็นเวลา ร่วม10 ปีแล้วนะ แล้วก็ปลูกไม้อย่างอื่นแซมไปด้วยนะ คือเรามาป่านี้เนี่ย คิดว่าเห็นโล่งๆอย่างเงี้ย ก็ยังมี อะไรที่มันหลากหลายนะ ต้นที่อยู่ตรงนั้นก็เป็นนะต้นอยู่สุดๆนะก็เป็นต้นว่านะต้นนี้ก็ดกนะสามารถเก็บกินได้นะนั่นเลยก็มาถ่ายให้ชมบ่อยๆนะว่ามาเก็บกินลูกว่านะ เดี๋ยวไปตรงนี้นะ นี่ต้นเล็กๆที่ปลูกแซมอยู่นี่ก็คือ ต้นชะมวงหรือว่าส้มโมงนะ นี่แหละ เข้ามาป่าเนี่ย ก็ ทำอาหารป่าได้เลยนะ เนี่ยก็ เนี่ยชะมวงนะ แกงใส่เห็ดก็ได้ไงแกงใส่ปลาก็ได้นะ ให้รสชาติ เปรี้ยวแทนมะนาวนะ ก็ถือว่าเป็นผักที่ ถือว่าสุดยอดเลยล่ะนะ มีสารต้านอนุมูลอิสระสูงมากนะ ให้ธาตุพวก แคลเซียมสูงนะคือบำรุงกระดูกอะนะทำให้กระดูกแข็งแรงเนี่ยชะมวง ยอดอ่อนๆนะกำลัง น่ากินเลย พอดีกับเห็ดเนี่ยโอเคเลยฮะฝนตกมามีเห็ดเนี่ยก็ เนี่ยชะมวงนะ ยอดกำลังงามเลย เนี่ยสวนป่าเราก็สามารถที่ปลูกไว้หลากหลายนะ ก็หาไม้ป่ามาปลูกกัน ส่วนต้นนี้นะ นี่กำลังออก เม็ดเลยเนี่ยลูกฮะ ต้นนี้คือต้นมันปูเนี่ย ยอดของเขาเนี่ย ยอดแดงๆเนี่ย อันนี้ก็ จิ้มน้ำพริกอร่อยนะกินกับลาบกินกับส้มตำอร่อยเลยฮะนี่ เราก็จะเด็ดเอาส่วนยอดเนี่ยพวกนี้ นี่ฮะคือต้นมันปูนะก็ถือว่าเป็น ผักยอดนิยมเหมือนกันนะ โอดุสิตก็พยายามหามาปลูกไว้นะเพื่อเป็นประโยชน์สำหรับคนที่ เข้ามาหาผักในป่าเนี่ย แม้แต่ต้นมะยมก็ยังมีเลยปลูกอยู่ในสวนเนี่ยนะ มะยม มะเฟืองยังปลูกเลย ก็ได้กินฮะเนี่ยมีกินอยู่เรื่อยๆ เห็นมีลูกอยู่หรือว่าคนเก็บไปหมดละ มะเฟืองต้นนี้หวานนะ นี่มาตรงนี้ก็เป็นต้นมะตูมนะ มะตูมก็สามารถที่จะ เอายอดอ่อนๆเนี่ย ไปจิ้มลาบจิ้มน้ำพริกได้เนี่ย ยอดมะตูม ก็ปลูกไว้หลายต้นอยู่นะ ก็ปลูกแซมกันมันก็อยู่ได้นะ คือไม่ใช่ว่าเราจะ ปลูกพืชเชิงเดี่ยวนะก็ปลูกไว้หลากหลาย ต้นนี้ น่าจะเป็นตะขบป่านะ มีหนามอยู่เนี่ยต้นตะขบป่า ก็ปลูกไว้อยู่นะ น้าเล็กยังไม่เคยเห็นลูกมันเลยนะ นี่ทีเด็ดเลยฮะชะอม แม่ มาหาเห็ดแล้วมีปลูกชะอมไว้ลอยโอ้โหโปรดุสิตเนี่ยไม่ธรรมดาฮะไม่ธรรมดา ปลูกชะอมต้นสูงๆเดี๋ยวคงมาตัดแต่งฮะตัดแต่งแล้วก็เดี๋ยวก็คง ออกยอดได้กินเนี่ย มีรอยเนี่ย จัดการไปละเด็ดไปแล้วเนี่ย รอยเด็ดไปละเนี่ยแตกยอดใหม่ พวกนี้ยิ่งเด็ดยิ่งแตก เนี่ย ต้นนี้รูปเปล่าเนี่ยคืออะไรเห็นน้ำๆเนี่ยนี่คือต้นส้มปล่อยนะนี่ส้มปล่อยยอดแดงๆนี่ก็ให้รสชาติเปรี้ยวเหมือนกันนะก็ ทำแกงทำ ยำทำอะไรก็ได้นะให้รสชาติเปรี้ยวนะถือว่าเป็นผักที่มีประโยชน์เหมือนกันนะแต่ถ้าใช้ในเรื่องของ ศาสนาก็เป็นไม้มงคลนะในเรื่องของการปัดเป่า เรื่อง กันอะไรนะเครื่อง ภัยต่างๆนะ มาส่วนตัวนี้ ผักติ้วนี่ เนี่ย มีพร้อมทุกอย่างเลยในป่านะเห็นโล่งๆอย่างนี้นะ มีผักติ้วอีกเนี่ย ตอนนี้ยอดมันเริ่มแก่เนี่ยรอยเด็ดไปแล้วเนี่ย มาหาเห็ดได้ ยอดผักติ้วไปด้วยเนี่ยรอยเด็ดยอดผักติ้วไป ก็ไปแกงนะเนี่ยก็หลายต้นนะเนี่ย นี่ก็เนี่ยผักติ้วอีกต้น นี้อยู่ในเมืองนะครับอยู่ในเมือง อยู่ใน ถือว่าเมืองแหละนะ ต่อไปก็เป็นแหล่งของ EEC นะ เมืองเศรษฐกิจเลยล่ะนะ สัตหีบชลบุรีนี่เห็นไหม ยอดแดงๆ เนี่ยผักพวกนี้เราก็สามารถปลูกไว้ กินได้นะ ดูสิแม้แต่มะม่วงหาวมะนาวโหยังปลูกเลย ต้นนี้ตะลิงปิงก็ปลูกไว้ นะ เนี่ยมะม่วงหาวมะนาวโหยังมีลูกเลย แม้จะไม่ดกเท่าไหร่แต่ว่าก็โอเคนะเนี่ย แดงๆนี่เคี้ยวนี่เปรี้ยวดีนักแลเนี่ยลองเคี้ยวดู เปรี้ยวแหวก อ๋อ ตาสว่างเลย มะม่วงหาวมะนาวโห เนี่ยใครจะเชื่อว่ามีต้นเสม็ดด้วยนี่ผักเสม็ดนะ จิ้มลาบจิ้ม ก้อยเนี่ยโอ้โหสุดยอดนะ จิ้ม น้ำพริก ป่นปลาทูป่นปลาดุกเนี่ยแซ่บ เนี่ยฮะ ต้นเสม็ด นะ ก็ปลูกไว้ได้นี่ยอดกำลังงามเลยเนี่ย มันก็จะแตกอย่างนี้แหละเนี่ยเวลาเขามาหาเขาก็จะมา เอาเด็ดเอาเนี่ย ยอดอ่อนๆนี่แหละ นี่ฮะวิถีชีวิตของ คนบ้านป่านะน้าเล็กคนบ้านป่าเพราะมันมาอยู่โซนไหนน้าเล็กก็รู้หมดแหละนะ เด็กบ้านป่านะ อันนี้ นี่ ต้นมหาด โอ้มหาดสูงนะเนี่ย ก็ถือว่าเป็นสมุนไพร ที่เด็ดเลยนะ โอ้มืดมืดมืดเดี๋ยวหามุมดีๆ นี่ฮะมหาดยอดเขาแดงๆอย่างเงี้ยนะ ใบขนๆเนี่ย คือกินผลได้นะ เปลือกของเขาก็เนี่ยแหละคนแก่ชอบถากเอาเปลือกไปเคี้ยวหมาก เนี่ย เปลือกแดงๆเนี่ย ยุ่ยๆเนี่ย ถากเอาเปลือกข้างในนะไปเคี้ยวหมาก โอ้ต้นถือว่าสูงเลย ที่ว่าเด็ดเรื่องของสมุนไพรก็คือเรื่องของ ในเรื่องของผิวขาวนี่ใช้ไปขัดผิวขัดอะไรเนี่ย ถือว่าเด็ดเลยนะ ของ สมุนไพรมหาดเนี่ย หลายคนคงรู้จักดีนะ เนี่ยแม้แต่ต้นลูกยอก็ยังมีเลย นะ ตรงนี้ป่าปลูกกันหลากหลาย ต้นนุนต้นพอกนะ ก็เป็นไม้ป่าที่ ถือว่ามีลูกหอมนะ พวกกระรอกกระแตชอบกินนะ ต้นพอก แถวบ้านใช้เผาถ่านกัน นี่ต้นนี้ใครจำได้มั่ง ต้นเหลื่อมหมากเหลื่อมนี่ ลูกเล็กๆนะ เท่า ใหญ่กว่าหัวแม่มือทั้งหลายผ่าครึ่งแล้วก็ แล้วจิ้มเอาเม็ดข้างในมันเล็กๆ เท่าเม็ดอะไรเม็ด เท่าใหญ่กว่าเม็ดข้าวสารนิดนึงอ่ะ โหจิ้มกินมันอร่อยมากเลย มีความสุขฮะสมัยเด็กๆเนี่ยต้นหมากเหลื่อม เดี๋ยวนี้ต้องหากินในป่า มาตรงนี้ยังมีต้นมะรุมอีกนะเนี่ยไม่ธรรมดานะ เนี่ยต้นมะรุม ก็ เก็บยอดเก็บ ผลกินได้นะ นี่ก็ถือว่าเด็ดเหมือนกันเนี่ย ต้นติ้วต้นอะไรเนี่ยก็ปลูกไว้กันแถวนี้แหละ นี่แหละ ไม้ดีๆเรา ไม่รู้จักคุณค่าเราถางทิ้งหมดเลยนะแต่ว่า อยู่ในโซนสัตหีบเราเนี่ย มีสวนป่าอย่างเงี้ย นะโปรดิวซิตก็เอามา ปลูกอนุรักษ์เอาไว้นะให้ลูกให้หลานได้รู้จักกันนะให้น้าเล็กถ่าย มาให้ชมกันว่า มันไม่ธรรมดานะเนี่ย อ่ะครับผมสำหรับวันนี้ก็มาเล่าให้ฟังแค่บางส่วนนะไม่ได้เยอะแยะอะไรมากมายยังมีอีกเยอะเลยนะอีกหลายต้น นะเอาแค่นี้ก่อน ครับผมขอบคุณครับที่ติดตามรับชมช่องกิตนัยสารพีชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันนะผมสวัสดีครับ